Well, I write it all down for you. Bit of tea, bit of tune, bit of you. Well, you saw what you saw, what you said. Still you can love when you can. And why, why would you kill this world, my son? And why, why would you leave it all for none?
สวัสดีครับ พบกับรายการ BIKECYCLE อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับผม
พบกับพิธีกรสุดหล่อคนเดิมหนูน้องเกเก้จังนะครับ
ฮะ ครับ
วันนี้นะฮะทริปพิเศษของเราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอีกแล้ว
ฮะ
วันนี้ฮะเรามาถึงเขาใหญ่นะ
อืมขับรถมาก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ
ไม่ไกลเลยนะดูสิครับ ตอนนี้เราก็ถึงประตูผ่านจ่ายตังค์นะเขาเรียกว่าก่อนที่จะขึ้นเนี่ย
อ่าฮะ
เสียตังค์ไปเลยนะ
อ่า
ค่ารถนี่ห้าสิบบาทนะ
ครับ
ต่อหนึ่งคัน แล้วก็ต่อผู้ใหญ่หนึ่งคนเนี่ย คนละสี่สิบบาท อ่า ตอนนี้มาถึงประมาณห้าโมงเย็นนะ
ฮะ
เดินทางจากกรุงเทพน่าสักประมาณบ่ายสองได้
มา
ใช่ไหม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 
เฮ้ย บ่ายสองหรือบ่ายหนึ่ง
เอ๊ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะโง่ผิดปกตินะ
<laughs> จำอะไรไม่ค่อยได้กินปลาน้อย
เออ ก็ช่างมันแล้วกันยังไงมาแต่ทางไหนก็มาถึงเนี่ยเขาใหญ่เนี่ย
เออ
ยังมีที่ให้เที่ยวให้ปั่นมากมายนะวันนี้เราไม่มี
ฮะ ครับ
plan อะไรเลย คือขึ้นไปปุ๊บเสร็จปั่นเนี่ย มั่วเลย
อ่า
อ่า อย่างน้อยมีคนเยอะที่นี่ไม่ใช่กันดารนะเจริญหมดแล้วนะ
ครับ แต่ว่าก่อนขึ้นเราจะไปซื้อเสบียงก่อนใช่ไหมครับหรือยังไงฮะ
ใช่ครับ ใครอยากจะกินเหล้ายาปลาปิ้ง อันนี้อาจจะไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าอุทยานแห่งชาติเดี๋ยวนี้เขาสั่งงดนะ
อ๋อ
แต่เราว่าจะแอบไป
ได้ครับ แล้วเจอกัน
Why would these words have claim come from you?
ด้วยตัวฉันเองหรือจะเป็นเพียงนี้ หมดความเข้มแข็งและเหตุผล ไปยังง่ายได้ โอ bicycle นั้น เปิดตัวอีกแล้วนะเขาใหญ่
สวัสดีครับผม พบกับเกเก้จังพิธีกร BIKECYCLE คนเดิมคนนี้คนเดิมแล้วจะเป็นคนเดียวเท่านั้น
ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก
ที่นี่เขาใหญ่วันนี้เรามาเปิดฟลอร์กัน
เรากับเริ่มไป
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตัวเอ
นะ
งไม่เหมือนเคย
ตอนนี้เป็นโอกาสที่เดียวเงียบๆกันหน่อยผมจะกำลังจะคุยอยู่
แต่พอ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปบุกกันโดยที่ไม่มี plan เลย
จะลื มยังไม่ได้
อ่า เจอรูไหนเข้ารูนั้น
เข้ารูเนไปเลยเข้ารูนั้นไปเลยนะแล้วเราถามทางไปเรื่อยๆอยากไปไหนไปนั่นทุกที่มีเราแน่นอน
โอเค ฮะ
bicycle ไปครับ ทำไมต้องเธอไม่เข้าใจ
เปล่า
นะครับตอนนี้นะครับเราถึงสนามกอล์ฟเก่าของเขาใหญ่
ฮะ
ทางนี้คือไม่ใช่สนามกอล์ฟแล้วแต่เป็นทางที่สามารถปั่นจักรยานเล่นได้
อันนี้คือไฮไลท์จุดแรกเลยป่ะครับ
อันนี้คือเราจะลงลงเหวลงไปนะฮะ
อ่าครับผม
แต่จะมีหนูทดลองดูว่าหนูทดลองเขาเป็นยังไงคนนี้
อืม
คุณนิวครับ
เดี๋ยวครับแล้วอาจารย์มีอะไรจะถามไหมครับ
ผมมีนะครับ นี่ไม่ใช่ลิโพนะครับ แต่เป็นสองคำถามนะครับ
ครับ
หนูทดลองหรือหมูทดลองไม่ทราบแต่ว่าคำถามที่หนึ่งนะครับคุณห้อยพระอะไรครับ
ครับ
คำถามสองนะครับคุณทำประกันชีวิตบริษัทไหนครับเนี่ย
ฮะ โอเคอ่ะแล้วมาเจอหนูทดลองก่อนเลยกันครับ เป็นไงบ้างครับ
เย้ย เย้ย นี่มันหนูเหรอเนี่ย
คุณห้อยพระอะไรอยู่ครับไหนคุณลองโชว์
เอ่อ
พระราหูครับ
พระราหู
ผมไม่ใส่ใจตรง
ไม่ใช่พระแล้วก็
คุณเก็บคุณเก็บอะไรของอะไรไว้
พระพิฆเนศครับแต่ทั้งสององค์นี้คงอุ้มผมไม่ไหวเท่าไหร่
ครับ
อ่า
ที่ผมทำไปเพราะว่าเพราะตัวเองครับ
คุณมีลิ้นชักอะไรอยู่
เออ
ผมคุ้มครองตัวเองได้
ข้างในน่ะคุณมีลิ้นชักเหรอ
ถามถามถึงความมั่นใจแบบว่าความมั่นใจเท่าไหร่ครับ
ผมเคยส่งยาครับ
อะไรนะครับ
ความมั่นใจผมเต็มร้อย
เต็มร้อยนะ
ผมอยาก
มีปีกที่จะบินได้
ครับ
อันนี้ส่วนตัว
อยากทำให้ทุกคนรู้ว่าคนเรา
โชว์ปีกก็คือ
ศักยภาพเท่ากันหมดครับ
ก็เหมือนตามสโลแกนของ Bicycle ว่าถ้าผมทำได้
ถ้าผมกิ้งได้ คุณก็กิ้งได้ครับ
โอเค
เอาลงไปเลย
ฝากทุกครอบครัวผมด้วย
Bicycle
ไปแล้วครับ
ไม่ได้บอกมึงทำเลยไม่ได้บอกให้มึงทำ อย่าเบรก หล่อ
กลับมากลับมาไปทางนี้ เฮ้ยผิดทาง อุ้ยสวยเลยมีนกบินนำหน้า
ครับเมื่อกี้เราพักจากผากล้วยไม้ลงมานะครับจากแคมป์เราเนี่ยลงมาเลยเจอป้อมแรกฮะเลี้ยวขวามาก็จะเจอสนามกอล์ฟเก่า
ฮะ อ่า ครับ
ก็ถ้าใครมาก็ลองมาเที่ยวแถวตรงนี้มันมีทางให้ปั่นแบบว่าเข้าแท็กเข้าอะไรได้
อืม แล้วจริงๆเขาให้เข้าไปหรือเปล่าครับ
เขาให้เข้าได้เพราะว่าก็ไม่มีใครว่าเนี่ยแค่กั้นประตูไว้
อ๋อเหรอฮะ
จักรยานเข้า
อ๋อแต่กันไว้ไม่ให้รถเข้าไปเฉยๆ
ใช่ เสือหมอบก็มาได้แต่ก็มีทางทางเขาเรียกว่าทางลาดยางก็มีให้แต่ถ้าเสือภูเขาก็เข้าแท็กได้
อ๋อ โอเค
ก็ลุยกันต่อเลยอ่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ ไปกัน
Hands, everybody! All right! Hands, everybody!
อ๋ออยู่หนองผักชีครับ
ไกลไหมครับตรงนั้น
ก็ ไปอีกต้องไปผ่านที่ศูนย์บริการก่อนนะครับ ตรงโป่งชมรมเพื่อน
อ๋อสถานที่ศูนย์บริการ
อ๋อแล้วผ่านตรงนั้นไปอีก
ครับ ที่ที่มันเป็นเหมือนกับเป็นบ้านไม้แล้วขึ้นไปสูงๆใช่ไหมครับ โอเค ไปตรงนั้นกัน
Listen to me for just a few moments.
ตอนนี้ขอพักพักเหนื่อยก่อนนะครับ คุณเกเก้จังครับ ทุกคนนี่เขาหอบปั่นขึ้นเนินมาแทบจะเป็นไส้เลื่อนเลยนะฮะ
ก็เขาเรียกว่าก็ไม่มีอาจจะไม่มีลูกก็ได้ฮะ
ครับผม
ไข่อย่างเงี้ยโดนเข้าไปก็ล้าพังหมด
แล้วเมื่อกี้ที่ที่ถามทางเข้ามานี่ได้ใจความว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็มั่วกันมาเรื่อยๆนะวันนี้จริงๆก็ไม่มีแผนไม่มี plan
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็คือจุดต่อไปคือจะไปหาที่ส่องสัตว์นะ
อ๋อ
ที่เคยไปนะ
ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่าก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมาก
อืม
เดี๋ยวหลังจากนั้นเสร็จก็มั่วแล้วอยากไปไหนก็ไปกัน
โอเค
แล้วผมจะให้เวลาถึงแค่เที่ยงคืนถ้าหลังเที่ยงคืนไม่เจอกันก็ถือว่าตายกันละ จากลา แยกแยกนี่คือแยกไปทีละคนเข้าป่าไปอย่างนี้นะ
ไปหาทางกัน
แล้วก็เที่ยงคืนเจอกันที่จุดพัก
โอเค เมื่อกี้แบบว่าแล้วยังไหวไหมพี่ต่อ
ไหวครับ
สบายๆนะ
สบายครับ
ดูท่านแซมสอนเซ็กดีกว่าเป็นไงบ้างครับท่านแซมครับ
คือผมมันร้อนมากผมแวะตัดผมเมื่อกี้นี้ ภาพอาจจะดูโดดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังเป็น ตันแซมสะกดจิ๋มตันแซมสะกดจิ๋มตันแซมสะกดจิ๋มคนเดิม
โอเค เป็นไงบ้างครับ พี่ต่ายครับ
ผมไม่ทานขอบคุณในน้ำใจ
ก็สบายๆอยู่
ไม่ออกเลยค่ะ
ช่วยได้มากเลย
พี่ต้องเฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
เอาอีกอัน
ครับผม
มัน
น้องนิวเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ ใครไม่มาไม่รู้จริงๆครับ
อืม
ทริปวันนี้ต้องขอบคุณพี่กุ๊กและคุณเกเก้ด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับก็
ไม่งั้นผมก็
เขาเรียกว่าจ่ายค่าตัวมาตอนกลับบ้าน
ไม่ได้เบิกบานอะไรกันขนาดนี้
โอเคครับ
แต่หัวนมคุณเบิกบานมาก
โอ้ พอดีมาเจอพวกพี่แก๊ง Bike Finder ครับ
อ่า
คล้ายๆว่า bicycle นะ
อ่า
ไม่ใช่
แต่เขาไม่รู้จักเรา
ถามทางเขาหน่อยจะดีกว่านะ ว่ามีที่มันมันฮาหรือเปล่า
อ่า
จัดไปเลย
โอเคครับ
นี่ไงพอเสร็จจากตรงนี้ไปหนองผักชีเสร็จเราก็ไปเหวนรก
อ๋อแล้วเมื่อกี้เห็นมีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไปนี่ก็สวยผาเดียวดายนะ
ผาเดียวดายก็คือขึ้นไปนี่เลย
ขึ้นชันไปหน่อย
มันไกลเกินนะผาเดียวดาย
ผาเดียวดายคือสองกิโลนี่ไปมาแล้ว
สองกิโลกันขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นเนี่ยขึ้นอย่างเดียว
แล้วเขาหมอกขึ้นไปกันแล้วเรา
หมอก
เรามี
หมอกหมอก
แล้วก็
หมอกตอนนี้ไม่แนะนำ
ก็เห็นบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อทางไม่ดี
เห็นบ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้
สุดท้ายแล้วแถวๆนี้ก็ก็มีไอ้หนองผักชีที่น่าไปไปดูถ่ายรูปกันหน่อย แล้วก็ไอ้ตรงที่เล่นน้ำได้
ก็ก่อนเล่นน้ำก็แวะเหวสุวัสด์เดี๋ยวนะ
เหวสุวัสด์ไปแล้ว
อ๋อเหวนรก
มันจะต้องมันจะต้องถึงมันจะต้องถึงหนองผักชีก่อน
ตอนนี้นะครับขอแถลงการนะฮะตอนนี้เมื่อกี้จากที่เรากินข้าวกันเนี่ย มันคือเขาเรียกว่าที่ทำการอุทยาน ถ้าผมไม่ผิดพลาดแล้วต้องขออภัยมานะบัดนาวนะ เมื่อกี้กินข้าวเสร็จนะ แล้วตอนนี้ที่เราจะมาดูก็คือ หอดูสัตว์นั่นเอง เนี่ย เขาเรียกว่าหอดูสัตว์หนองผักฮีอ่ะ
ฮะมีอะไรมีอะไร
ผักฮี
มันจะมีอะไรให้ดูมั่ง
มันมีหอดูสัตว์ไง
คือเราจะเราจะมาดูหอดูสัตว์ใช่ไหม
ผักฮี นั่นแหละ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยฝนมันตกเลยอากาศดีมากเลย
ครับ
เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่ามันสวยขนาดไหน
อ๋อ
ใช่
มาดูหอดูสัตว์น้อง
ดู หอดูฮีเอ้ยหอดูสัตว์ที่ผักชี
โอเคไปดูกันหน่อยป้า
ตอนนี้นะครับ อ่าเราเข้ามาในเขาเรียกว่าที่ดูสัตว์หนองผักฮีนะฮะ
ฮะ
เข้ามาเนี่ยทางทาง ผักชี อ่าเนี่ยดูทางสิฮะ
ฮะ
ไม่ได้ยากเลย ขับรถมาเนี่ยไม่ต้องปั่นมาจากกรุงเทพหรอกไม่เหนื่อย
แล้วสมาชิกทางบ้านอยากจะมาต้องทำไงบ้างครับ
เรื่องของมึงนี่ ขอโทษครับคัดคัดคัดก็ก็คุณก็ลองมาดู เขาใหญ่เองก็มาอุทยานแห่งชาติจะเปิด Google Map จะถามใครมันมันมาง่ายอ่ะ พอมาถึงเนี่ยเราก็ถามมีแผนที่อันหนึ่งแล้วก็ลองมาดูดีดีกว่าแบบใครๆก็บอกว่าไปตรงนู้นไปตรงนี้บอกเขาก็เท่านั้นอ่ะขี้ตามเขาเปล่าๆเพราะฉะนั้นมีแผนที่อันหนึ่งก็ลองไปดูแล้วก็ลองออกนอกแผนที่บ้างเผื่อแม่งจะโดนสิงโตแดกก็ได้
ครับ
เออนะลองดูแล้วกัน
เดี๋ยวถ้าให้มันเป็นเรื่องยาก
เพราะว่าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ดิ
ถูกเลยใช่ไหมครับ
จากระยะทางเข้ามานะฮะหนองหนองไม่ใช่หนองผักชีอะไรนะ
ไอสวนอะไรหอดูสัตว์
ดูสัตว์อะไร
ก็หนองผักชีถูกแล้วอ่ะ
ถูกแล้ว
เออ
มาถึงแล้วครับนี่มันเป็นที่ดูสัตว์จริงๆด้วยลองขึ้นไปข้างบนดูนะว่าจะเห็นวิวได้ดีขนาดไหนนะ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูกัน
แต่มันก็ไม่สู้เท่ากับคุณมาเองนะผมบอกให้
โอเค
Listen to me for just a few moments.
สัตว์ปวดขี้ ทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรกันเห็นเห็นกับตาเลย
ตาไม่ไร
โอ้โห
โอ้โหเหนื่อย เนี่ยฮะ ที่ที่ดูสัตว์ เฮ้ยมันมีกระต่ายกับช้างไง ทุเรศชิบหายเลยนะ ปัญญาอ่อนมากเลยนี่ทางทางทางที่เรามา
ครับ
เอ้ฝั่งซ้ายสวยไหม ต้องมาเองนะท่านผู้ชมทางบ้านนะชาวบ้านต่างๆนะมาดูได้ ถ้าจะบอกว่าเสียเงินมากไหมผมว่ากินเหล้ามื้อนึงก็น่าจะมากกว่านะ
ใช่ครับ
ลองมาที่นี่แล้วเอาเหล้ามากินบนนี้ก็จะได้แพงมากกว่านะ
แล้วพอมันขาดน้ำแข็งขาดน้ำอ่ะ
ก็จะ
งานงอกเลย
เออ
วันนี้มาปั่นกับ BIKECYCLE ทริปเขาใหญ่นะครับ
ครับ
ใครที่พลาดทริปนี้ผมอยากบอกทุกท่านว่าท่านโชคดีมาก
ดีแล้ว
<laughs>
ตอนนี้ยังหลงป่าอยู่เลย <laughs> ไม่รู้จะออกไปยังไงเนี่ย
เออ
สุดๆครับ
แต่ว่าเราอยู่ด้วยกันเราก็ถามว่ากลัวไหม
กลัว แต่เราไม่ทิ้งกัน
<laughs> เราไม่ทิ้งกันใช่ครับอ่า
ใช่ แต่กลัวแต่ไม่ทิ้งกัน
เราต้องรอดไปให้ได้ครับวันนี้
ใช่แล้วที่สำคัญคือเป็นเป็นป่าดิบชื้นที่เขาใหญ่นะครับ
เขาเรียกป่าดงดิบเลยนะอาจารย์ครับ
ป่าดิบชื้นทากเยอะมาก
นั่นแหละครับอ่ะเป็นไงครับตอนนี้เราหลงป่ากันมามาสักชั่วโมงแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับ เรามาไกลที่จะถอยหลังแล้วอะ
ฮะ
เนี่ย ผมโดนพิษทากเข้าไปไม่รู้เท่าไหร่ตาเลนะฮะ เจียวกระเจียวหดด้วย
<laughs>
ตัดตัดออกอีกแล้ว
โอ้นี่มันต้นอะไรครับคุณเก้เกจังครับ
นี่เขาเรียกว่าถ้าเป็นในในภาษาของเขาเรียกว่าสัตว์ป่าเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
ภัตตาคารหรูของสัตว์ป่าเลยฮะ
ที่นี่หรือ
ต้นไม้นี่แหละ
ทำไมครับ
ต้นไทรต้นใหญ่เนี่ยก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านั่นเองมีทั้งอาหารอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
นะกูอ่านป้ายมาเนี่ย
โถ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 
ก็ไปอ่านสิ ตอนนี้นะครับ ก็สิ้นสุดทริปเลยแล้วกันไม่อะไรมากกว่านี้เดี๋ยวมันมืดแล้วในป่ามันจะมืดมากนะ
ครับผม
เรามาสุดที่กม สามสาม
อืม
เข้าผิดนะก็คือปกติแล้วจากไอ้วัดหนองไอ้ ผักเชน่ะ ควรจะเข้าทางนี้ก่อนแล้วไปทะลุหนองผักชีจะดีกว่านะ
อืม เราแม่งผิดทุกทีอ่ะ
กันเราทางวัดปั่นจักรยานเนี่ยไม่อะไรมากมาย
เราชินแล้ว ใช่ นี่แหละมันคือความสนุก
มันจะสมหวังทุกทริปมันก็เป็นไปไม่ได้แม่งไม่ใช่ละครเนี่ยฮะ
อ่ะ เออ
นี่เราก็ปั่นกลับบ้านต่อปั่นปั่นกลับที่พักห้วยกล้วยหาอะไรก็ไม่รู้เออ
ผักกล้วยไม้
หากล้วยไม้ครับ
อ่า
เออ โอเค
โอเค งั้นวันทริปนี้เราก็พอแค่นี้แล้วกันนะ
พอแค่นี้นะ
เราเหนื่อยมากแล้ว
ขอกลับไปนอนนะเลียเลียแผลไข่
โอเค
แล้วเจอกัน ผมทำได้คุณก็ทำได้
เย้